สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการอัปเดตเสื้อทีมนะครับให้กับเกม PES 2013 นะครับ หรือว่า Pro Evolution Soccer 2013 นะครับ โอเค อยู่ในหน้าจอนะครับก็จะเป็นไฟล์ยูนิฟอร์มนะครับ หรือว่าเสื้อทีมแข่งต่างๆนะครับ มีครบทุกลีกนะครับ ยกตัวอย่างพรีเมียร์ลีกนะครับ แมนยูไนเต็ดนะครับ เสื้อทีมยูโรป้านะครับ ผู้รักษาประตูนะครับ ตัวอย่างประมาณนี้นะครับ หรือว่าเสื้อทีมนะครับ แข่งประมาณนี้นะครับ เสื้อฟุตบอลยุโรป ตัวอย่างประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีอัปเดตกันเลยนะครับ ไฟล์อัปเดตนะครับ ไฟล์หลักๆก็นี่ครับ ไฟล์ uni นะครับ หรือว่า uniform นะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการแตกไฟล์นะครับ ได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราติดตั้งลงเกมครับ ไปหาตัวที่อัปเดตโฟลเดอร์นี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปนะครับ ที่ MyCom นะครับ แล้วก็ไปที่ Drive C นะครับ ไดรฟ์ที่เราทำการติดตั้งเกมไว้นั่นแหละครับ มาที่ถ้าท่านใช้เวอร์ชัน Windows 32 บิตนะครับ ก็เข้าไปที่โปรแกรมไฟล์ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมใช้ Windows 64 บิตนะครับ เกมมันจะมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้ครับ Program Files x86 นะครับ กดเข้ามาแล้วก็มาที่ Konami ครับ มาที่โฟลเดอร์ Konami นะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ Pro Evolution Soccer 2013 กดเข้าไปครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์ Kit Server 13 ครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์นี้ครับ GDB ครับ กดเข้าไปครับ นี่ครับเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วนะครับ โฟลเดอร์ GDB นะครับ ก็ไล่มาตามนี้เลยครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ เปิด ไฟล์ที่เราแตกมานะครับ เพื่อนๆจะ ลงทีละโฟลเดอร์นะครับ เป็น คลาสสิก เป็น ทีละลีกหรือว่าแต่ละทีมชาติก็ได้จะเลือกไม่อัพทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ กดอัพทั้งหมดเลยนะครับ ให้มันเป็นเวอร์ชัน อัปเดตล่าสุดณตอนที่เขาทำ patch ออกมาณตอนนั้นผมก็จำไม่ได้ว่าปีไหนนะครับ ผมก็มีล่าสุด ตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวอัปโหลดไว้ให้แล้วกันนะครับ Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V นะครับ ที่ ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้วางให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่า มันโหลดนานนะครับ Copy ไฟล์นานประมาณ 10 นาที เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ สำหรับวิธีลงก็แค่นี้แหละครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปไม่เจอนะครับ เปิดชีตนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ ถ้าสำหรับ Windows 32 บิต ก็ ก๊อป ข้างบนไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ Windows 64 บิตนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยก็ นี่ครับ ก๊อปลิงก์ด้านล่างตรงนี้ครับ Ctrl C นะครับ สมมติว่าเราเข้ามาหน้านี้ไม่เจอครับ สมมติว่าเราอยู่ที่ MyCom แบบนี้นะครับ หรือ เราอยู่ที่โปรแกรม Explorer แบบนี้ เราก็เปิดมาแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เอาเมาส์เคอร์เซอร์มาวางที่ลิงก์ ด้านบนนะครับ ของโปรแกรม Explorer ก็ Ctrl V ลิงก์ที่เราก๊อปมาจากคลิปที่ผมทำให้ครับ กด Enter ครับ นี่ครับ ระบบมันก็จะลิงก์มาให้เหมือนกันนะครับ เหมือนที่เราเข้ามาเองเลยนะครับ นี่ครับ ก็ Copy นะครับ ตัวนี้นะครับ โฟลเดอร์ Uni นะครับ Uniform กดมาวาง รอระบบเสร็จนะครับ มันขึ้นมาก็กดยืนยันการทับไฟล์ไปเลยนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเดต เสื้อทีมนะครับ ให้กับเจ้าเกม PES 2013 จบเท่านี้ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าว MDIY ด้วย ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ